ครับผมนี่ครับผมจะมาทำอ่าครับ ผัดผักใส่หมูนะครับผม นี่ใส่น้ำมันเล็กน้อยอ่าครับผมจะพาเพื่อนมาทำเมนูเด็ดนะผม เมนูเด็ดสไตล์เชฟเตี้ยเลยนะครับผม นี่ครับผมเพื่อนๆวู้ฮู้ ครับผม หอมพริกกระเทียมนะผมใส่ลงไปครับผมสูตรของผมเลยครับผม ผัดยังไงก็ช่างครับผม ขาดไม่ได้ครับพริกกระเทียม พริกหอมกระเทียม เป็นคนชอบเผ็ดครับเป็นคนชอบรสจัด จัดจ้านในย่านนี้ครับผมครับผมผัดไม่ได้ที่แบบ <laughs> มีกลิ่นฉุนเล็กน้อยไงผม <coughs> กลิ่นแห่งความอร่อยอร่อยมาแล้วครับผม กลิ่นหอม กลิ่นหอมยนยีครับผม กลิ่นอะไรนะยียวน <coughs> นี่ครับผมประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ ผัดให้ได้ที่เข้าสักหน่อยนะครับผม ได้ที่ให้มันกลิ่นหอมๆครับผม น่ารับประทาน กลิ่นหอมพอได้ที่ปุ๊บนี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับพอดีแก๊สใกล้จะหมดครับผมเปิดแก๊สแรงไม่ได้ครับมีแค่นี้ครับเปิดเต็มที่แล้วครับแก๊สนี่ครับผมแล้วก็ใส่นี่ลงไปครับ นี่เนื้อหมู เป็นหมูที่เลี้ยงนะครับผม มีหมูที่เลี้ยง คล้ายๆเป็นหมูกี้ครับผมเอ้าอะไรเนี่ยของอร่อยลงมาได้ไงเนี่ย แหมใส่หนังยางด้วยครับผม เนี่ยครับผมดูครับเพื่อนเพื่อน นะครับเข้าความอร่อยจะออกมาแล้วนะครับผมแต่แก๊สมันค่อนข้างที่จะเบานิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เขย่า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 สักพักหนึ่ง โคเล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 โอ้โหสไตล์เชฟครับผมเชฟเตี้ยแดนปลาแดก <coughs> ยังเหลือครบอยู่ครับผมนึกว่าปิวหมดซะแล้ว รวนหมูให้ได้ที่นะครับนิดนึงว่ามันร้อนนิดนึงครับผม ผัดหมูใส่ผักนะครับผม ผักอะไรมีในตู้เย็นครับใส่ให้หมดครับผม มีผักกาดดอกกับกระหล่ำครับผมนี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้กันเพื่อนเดี๋ยวสักครู่นะครับผมยังไม่ได้เติมยังไม่แต่งเติมอะไรนะครับผมแต่สูตรเด็ดของผมมี ซอสญี่ปุ่นครับผมซอสญี่ปุ่น ซอสญี่ปุ่น ซอสญี่ปุ่นจะช่วยทำให้รสชาติอาหารหอม นี่ครับผม ผัดได้ที่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ผ่ากัดทั้งหืมถ้าเปิดไฟแรงกว่านี้นะครับมันจะมันจะเป็นอะไรที่แบบเลิศมากแต่แก๊สมันกำลังจะหมดครับผม <coughs> ใส่ลงไปครับผม มันต้องปุ๊บ นะฮะ <coughs> ประมาณนี้ครับผมมันแบบ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆยังไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างนะครับผมเครื่องปรุงไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างเลยนะครับผม อืมครับผมจะใส่ไป นี่ <laughs> นี่เป็นไงครับผม <laughs> ลีลา เหลือร้ายครับผมเหลือรับประทานครับผมเหลือลีลา อ่า เมามอยก่อนเมามอยนี่ครับผมใส่ก่อนครับผม ของอร่อยครับผมขาดไม่ได้เลยครับผมนี่ ใส่มากอร่อยมากครับผมใส่น้อยอร่อยน้อย เอาสัก ช้อนครึ่งโอเคประมาณนี้ครับผม ใส่ลงไปครับผมนี่ครับน้ำปลา น้ำปลาน้ำปลาใส่ลงไปกดจัดกดจัด ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยปานกลาง อยากให้อร่อยนิดนึง ใส่น้ำมันหอยนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะ พอ ใส่เยอะไม่ได้ครับผมเปลือง ครับที่ขาดไม่ได้คือซอส ซอสญี่ปุ่นซอสญี่ปุ่น ใส่ซอสญี่ปุ่นเขาให้ รสชาติมันจะหอมมันจะหอมซอสครับผม หอมซอสน้ำนัวครับ นี่เป็นสูตรของผมเองนะครับผม เนี่ยครับผม ที่ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผมเนี่ย ดูดูดูเพื่อนๆไม่อยากจะไม่อยากจะเหลา เดี๋ยวจะแหลมครับผมพอดีแก๊สมันไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เป็นแรงนะครับผมแก๊สมันเบา ถ้าแก๊สแรงๆนะครับมันจะฟุบเดียวเลยครับผมมันจะปรุงแบบทุกสิ่งทุกอย่างใส่ด้วยกันหมดแล้วก็ใส่ทีเดียวเลย อันนี้มันแบบ ตามอัตภาพครับผมตามแก๊สจะทำให้แก๊สหมด จะได้สั่งแก๊สใหม่ครับผม นี่ครับผักกายเริ่มยุบแล้วนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆดูครับหน้าตาเป็นไงครับ โอ้โห สุดยอดไหมครับนี่ น่าทานไหมครับเพื่อนๆ โอ้ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องความอร่อย ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงเพราะผมอยู่คนเดียวครับผม นะครับเอามาชิมนิดนึงว่ารสชาติเป็นไง อืม โอเคนะครับผมรสชาติไปวัดได้ครับผม ไปวัดไปวาได้ครับผมโอเคถือว่าอร่อย ถือว่าอร่อยเดียวครับผม ไม่ต้องไม่ต้องพูดมากครับผมของของอร่อย ปรุงทีเดียวจบ ไม่ต้องปรุงหลายครั้งครับผมนี่เอาผักกำลังกรอบปิดไฟปิดแก๊ส อ้าวเพื่อนๆน่าทานไหมครับผม นี่ครับผมผัดสูตรเชฟเตี้ยนะครับแดนปลาแดกมาครับแซ่บๆตามกันครับผมแซ่บๆครับผม โอเคแค่นี้ก็ โอเคแล้วครับผม สุดยอด เชฟแดนปลาแดก อย่าลืมกด กดคอมเมนต์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมกดสับตะไคร้ด้วยนะครับผมขิงข่าตะไคร้ก็ได้นะครับผมขอบคุณครับ